มีหลายๆคนบอกว่ากูสวยเพราะว่ากูใช้แอป ใช่ กูสวยเพราะใช้แอป กูไม่เถียงเลย หน้ากูไม่สวยไง เพราะกูไม่มีเงินทำศัลยกรรม แอปนี้ แล้วก็แอปนี้ แล้วก็แอปนี้อีก บอกว่าเออ มันสวยเพราะมันใช้แอป เอ้า มันมีให้ใช้ก็ต้องใช้ไหม แต่ถ้ากูไม่ใช้ ก็มาบอกว่ากูปรับให้หน้าเนียนอีก อ่ะ พวกมึงมาดูนะ อ่ะ ถ้าทำให้ดูเลย อ่ะ ผิวเนียนใช่ไหม เนี่ย ผิวเนียน กูไม่ได้ใช้นะ ไอ้ผิวเนียน ถ้า ถ้า ถ้าไม่ได้ปรับอ่ะ เนี่ยมันก็หน้ากูไหม ก็ยังเห็นสิวฝ้าตกกะอยู่ อ่ะ อ่ะ ถ้ากูปรับนะ พวกมึงมาดูความจึ้งของแอป ถ้ากูปรับ หน้ากูก็จะเนียนผ่องแบบนี้ แต่ถ้ากูไม่ใช้ หน้ากูก็เป็นแบบนี้ มันก็คือหน้ากู อ่ะ มารูปร่างนะ คางแหลมปะ รูปร่างก็คือทำให้คางแหลม กูก็ไม่ได้ใช้ แต่ถ้ากูใช้พวกมึงดู หน้ากูก็จะเรียวขึ้น อ่ะ กูเอาออก เสียงรถมา แล้วอะไรเนี่ย คอนทราน คอนทรานคืออะไรวะ เออ มาดูกัน ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เนี่ย กูก็ไม่ได้ใช้ รองพื้นใช่ไหม รองพื้น มึงใช้รองพื้น รองพื้นในแอป แม่งโคตรทำให้หน้ามึงเนียน เออ กูก็ไม่เถียงว่ารองพื้นในแอปทำให้หน้ากูเนียน แต่เนี่ย กูไม่ได้ใช้ แสงไฟกูช่วย มึงจะให้กูปิดไฟถ่ายรูปเลยหรือไง อ่ะ มาดูลิปสติก มึงอ่ะ ปากแดงตลอดเวลาเพราะมึงใช้แอปลิปสติก ปากมึงถึงแบบว่าดูอมชมพู มาดู กูใช้ตรงไหน จะไม่ให้กูทาลิปสติกเปลี่ยนสีเองเลยหรือไง กูก็อยากจะสวยบ้างเพราะปากกูแล่ เอา ถ้ากูใช้นะ มึงพวกมึงมาดู เห็นนะ ถ้ากูใช้ปากกูก็จะสวยขึ้นเห็นปะ แดงแป๊ดเล็ด อ่ะ สีนี้ อ่ะ สีนี้ อ่ะ กูใช้นะ มันก็แดง แต่ถ้ากูไม่ใช้ อ่ะ พวกมึงดูนะ ถ้ากูไม่ใช้ เนี่ย ปากกู กูทาลิปสติกเปลี่ยนสี ไม่ให้หน้ากูอ่ะสบไปมากกว่านี้ ไม่ให้คนรอบข้างแตกตื่นไปมากกว่านี้ พวกมึงเข้าใจกูใช่ไหม อย่าบูลลี่กันเลยค่ะ หน้ากูก็คือหน้ากู สวยไม่สวยก็หน้ากู ถึงกูไม่สวยก็มีคนมาจีบกู ศูนย์